สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวข้องกับการใช้ออกซิเจนนะครับว่าคนไหนที่จำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนบ้างนะครับรวมทั้งหากว่าเราเป็นคนปกติแล้วเราอยากจะใช้ออกซิเจนเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรแล้วมันได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดครับ สำหรับออกซิเจนเนี่ยหลายๆคนคงจะเคยได้ยินนะครับว่ามันมีประโยชน์ในคนที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วมีอาการหอบเหนื่อยนะครับจากสาเหตุต่างๆนานารวมทั้งบางครั้งเราอาจจะเห็นคนป่วยบางคนเนี่ยได้รับการใช้ออกซิเจน ในเวลาที่อยู่ที่บ้านหรือว่าในขณะที่ออกกำลังกายเดินไปไหนมาไหนเราก็เห็นเขาถือถังออกซิเจนหรือว่าใส่ตัวออกซิเจน concentrator นะครับหรือเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยติดตัวไปนะครับ ออกซิเจนเนี่ยปกติแล้ว เราจะใช้ก็ต่อเมื่อคนไข้มีปัญหาเรื่องออกซิเจนในร่างกายต่ำเท่านั้นนะครับหากว่าคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องออกซิเจนในร่างกายต่ำเนี่ยแล้วเราใช้เนี่ย มันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับเพราะว่าออกซิเจนพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆนะครับเรามีการศึกษาเพราะว่าถ้าเราให้ออกซิเจนในปริมาณที่สูงกว่าปกติในคนทั่วๆไปเนี่ยหรือว่าในคนที่เป็นโรคเองก็ตามถ้าได้ออกซิเจนปริมาณที่เกินกว่าร่างกายต้องการนะครับจะมีการอักเสบของตัวหลอดลมนะครับทางเดินหายใจต่างๆรวมทั้งปอดก็เกิดการอักเสบแล้วก็เกิดการทำลายเนื้อปอดได้นะครับหากว่าเราใช้ออกซิเจนที่สูงจนเกินไปนะครับ ทีนี้ เมื่อไหร่เราถึงจะจำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนนะครับ อันนี้เราจะเจอในคนที่มีโรคปอดซะส่วนใหญ่ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนนะฮะแล้วออกซิเจนเวลาคนที่เป็นโรคปอดโดยเฉพาะถุงลมโป่งพองปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับหรือว่ามีหลอดลมอักเสบเรื้อรังนะครับโรคปอดต่างๆนานาซึ่งสามารถที่จะทำให้ออกซิเจนในร่างกายตกได้เนี่ยเราอาจจะเป็นต้องใช้นะครับทีนี้ตกแค่ไหนเราถึงจะ พิจารณาการใช้ออกซิเจนนะครับโดยทั่วๆไปคนที่มีออกซิเจนเราสามารถวัดได้ด้วย2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือวัดโดยใช้เครื่องวัดหนีบปลายนิ้วนะครับแล้วมันก็จะอ่านค่าออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนในร่างกายของเราหรือแบบที่2ซึ่งจะต้องทำที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับก็คือเป็นการที่เราจะต้องเจาะเอาเส้นเลือดแดงใหญ่บริเวณที่ข้อมือเนี่ยนะครับเพื่อมาวัดออกซิเจนในปริมาณเส้นเลือดแดงว่ามีอยู่แค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวัดออกซิเจนปลายนิ้วแล้วมันต่ำกว่า ตั้งแต่ 88% หรือต่ำกว่านะครับหรือว่าเราเจาะจากเส้นเลือดแดงเนี่ยมีปริมาณออกซิเจนเนี่ยต่ำกว่า 55 มิลลิเมตรประหลอดนะครับลงไปพวกนี้จำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนนะครับเพราะว่าเราเจอว่าเขามีประโยชน์จากการได้รับออกซิเจนนะมากกว่า ในคนที่มีออกซิเจนปริมาณสูงกว่านี้นะครับ อย่างไรก็ตาม ก็ยังมีอีกบางภาวะซึ่งเราสามารถที่จะใช้ออกซิเจนร่วมด้วยได้ก็คือคนที่มีโรคปอดเรื้อรังนี่แหละแต่เวลาที่ออกซิเจนในร่างกายมันต่ำบริเวณนานๆเนี่ยร่างกายอาจจะมีการตอบสนองที่ผิดปกติไปนะครับทั่วไปแล้วเนี่ยพวกเส้นเลือดในบริเวณปอดเราเนี่ยจะมีการหดตัวนะครับหดเกร็งเมื่อที่มีออกซิเจนในร่างกายต่ำมากๆนะครับเหตุผลที่มันทำเช่นนั้นก็เพื่อว่าที่ เราจะเอาเลือดไปบางบริเวณของปอดซึ่งสามารถที่รับออกซิเจนที่ปริมาณสูงๆเข้ามาได้ส่วนไอออกซิเจน บริเวณปอดที่มีออกซิเจนต่ำเนี่ยหากเลือดไปบริเวณนั้นมากๆมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมฮะ ก็จะมีการหดตัวของเส้นเลือดบริเวณนั้นทำให้เส้นเลือดทั้งหมดเนี่ยดันเลือดไปไว้ในบริเวณซึ่งมีการแลกเปลี่ยนก๊าซได้ดีนะครับทีนี้ปัญหาอย่างหนึ่งของการเกิดแบบนี้เนี่ยคือในคนที่มีโรคปอดแล้วก็ออกซิเจนต่ำนานๆหลอดเลือดทั้งหมดของปอดมันก็จะหดตัวพร้อมกันเนื่องจากว่ามันไม่มีบริเวณไหนเลยก็ตามที่มีออกซิเจนที่เพียงพอนะครับมันจึงเกิดการหดตัว การหดตัวทั้งหมดเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะซึ่งมีความดันสูงในปอดขึ้นมานะครับ แล้วความดันสูงพวกนี้เวลามันเป็นนานๆจะทำให้หัวใจห้องขวาเนี่ยมันทำงานผิดปกติหรือหัวใจห้องขวาวายได้นะครับซึ่งก็จะมีอาการหลายๆอย่างเช่นเจ็บแน่นหน้าอกนะครับมีอาการบวมตามขานะครับหรือมีอาการหอบเหนื่อยง่ายพวกนี้เป็นต้นหรือบางคนก็มีการวูบง่ายนะฮะบางครั้งเวลาทางการแพทย์เราตรวจเราจะเจอภาวะนี้ได้โดยหลักการตรวจหลายๆอย่างด้วยกันยกตัวอย่างเช่นในคนที่มีโรคถุงลมโป่งพองปอดอุดกั้นเรื้อรังเราอาจจะทำการตรวจหลายอย่างเช่นถ้าเราตรวจร่างกายเจอภาวะที่มีอาการบวมเราฟังเสียงหัวใจฟังเสียงปอดแล้วเข้าได้กับภาวะที่หัวใจห้องขวาเนี่ยทำงานผิดปกติไปพวกนี้เนี่ยเราก็อาจจะให้ออกซิเจนถึงแม้ว่าออกซิเจนเมื่อเราวัดปลายนิ้วอาจจะไม่ใช่ต่ำกว่า88หรือว่าเราเจาะจากเส้นเลือดแดงอาจจะไม่ได้ต่ำกว่า55ก็ตามนะครับเราจะต้องให้ออกซิเจนในคนที่มีภาวะนี้ร่วมกับ ออกซิเจนที่สูงกว่านั้นนิดนึงเช่นก็คือทางปลายนิ้วเนี่ยเรา89นะครับแต่ถ้าเป็นในทางของ เจาะเส้นเลือดก็อาจจะสูงกว่านั้นก็คือ59ลงไปนั่นเองนะครับ ตัวเลขนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่แปลกนิดนึงนะครับเพราะว่า ปกติเราจะพูดถึงในด้านการแพทย์นะฮะทีนี้เรามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในคนที่มีโรคปอดเรื้อรังแล้วเราตรวจเจอภาวะพวกที่ผมบอกไปก็คือหัวใจห้องขวามันทำงานผิดปกติไป เวลาตรวจ วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจเราอาจจะเจอ สิ่งบ่งชี้บางอย่างซึ่งบอกว่าห้องหัวใจด้านขวาเนี่ยทำงานผิดปกติจากภาวะออกซิเจนที่มันตกมากๆนะครับหรือบางครั้งการเจาะเลือดทั่วไปเนี่ยก็จะบ่งบอกได้ว่าร่างกายเราจะต้องสร้างเม็ดเลือดแดงจำนวนมากนะครับเพื่อมาชดเชยไอออกซิเจนที่มันต่ำลงไปนะครับเพราะว่าจะได้มีปริมาณเม็ดเลือดแดงเนี่ยนำออกซิเจนไปสู่อวัยวะต่างๆของร่างกายได้เพียงพอในภาวะที่ออกซิเจนในร่างกายต่ำมากๆร่างกายเราจะผลิตเม็ดเลือดแดงเนี่ยขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่แทนตรงนี้นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือถ้าเม็ดเลือดแดงเยอะเกินไปเนี่ยก็เป็นการบ่งบอกว่าร่างกายเรามันเริ่มมีปัญหาแล้วคนพวกนี้ก็สมควรที่จะได้รับออกซิเจนเป็นตัวเสริมนะครับ ทีนี้บางกรณีที่ออกซิเจนมันไม่ตกนะฮะแต่เราอาจจะให้ได้ก็ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเรามีอาการออกซิเจนตกเวลาที่เราออกกำลังกายตรงนี้หมอเขาจะวัดบริเวณ วัดในขณะที่เรามีการเดินการออกกำลังกายใช้แรงต่างๆนะครับถ้าออกซิเจนตกไปอย่างในเกณฑ์ที่ผมบอกพวกนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ออกซิเจนแล้วมีประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ากรณีอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราหลับนะครับบางคนออกซิเจนตกในเวลาหลับเป็นเพราะว่าหลายๆสาเหตุด้วยกันอาจจะเป็นเพราะโรคปอดนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เรานอนกลางคืนเนี่ยการหายใจของเราเนี่ยมันจะไม่ได้ดีเท่ากับในช่วงเวลาที่เราตื่นนะครับดังนั้นจำเป็นจะต้อง มีการตรวจเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าคนไข้คนไหนที่มีความเสี่ยงเช่นเป็นโรคปอดมากๆเนี่ยเราตรวจวัดออกซิเจนในช่วงเวลากลางวันช่วงที่เราอยู่เฉยๆเนี่ยเราไม่มีปัญหานะครับแล้วมันอาการไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเราตรวจไม่เจอข้อบ่งชี้ในการใช้ออกซิเจนเราอาจจะต้องตรวจในเวลากลางคืนซ้ำด้วยนะครับเพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยเราอาจจะเจอได้ว่าออกซิเจนตกได้มากกว่าปกตินะครับ อย่างไรก็ตามออกซิเจนต่ำในเวลากลางคืนก็มีโรคอื่นๆยกตัวอย่างเช่น โรค การหยุดหายใจในเวลาที่เราหลับนะครับหรือว่าเกิดจากการที่สมองเราไม่สั่งการให้หายใจเยอะขึ้นในเวลาหลับนะครับต่างๆเป็นต้นซึ่งการรักษาพวกนี้อาจจะต้องใช้เครื่อง ช่วยหายใจเวลานอนนะครับซึ่งแตกต่างไปจากการใช้ออกซิเจนปกตินะครับการใช้ออกซิเจนปกติหากว่าเรามีภาวะหยุดหายใจในขณะหลับการใช้ออกซิเจนธรรมดาเนี่ยเป็นการแก้ที่ปลายเหตุเท่านั้นนะครับตัวต้นเหตุยังไม่ได้รับการรักษาแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะอาการรุนแรงมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าออกซิเจนเรามันตกนะครับเราเหนื่อยเฉยๆออกซิเจนตกหรือเปล่านะครับหรือว่าบางครั้งออกซิเจนแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเพียงพอนะฮะก็โดยทั่วๆไปเนี่ย ในคนอย่างเราท่านๆนะครับถ้าปอดปกติทุกอย่างปกติเนี่ยออกซิเจนถ้าวัดปลายนิ้วเนี่ยเราจะอยู่ประมาณ 99-100% นะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ 99% นะฮะ ในคนที่มีโรคมากๆเนี่ยก็จะตกลงไปตามอย่างที่ผมบอกไปนะครับในคนที่เป็นโรคปอดส่วนใหญ่ถ้า 88% หรือต่ำกว่านั้นเนี่ยถือว่าเราจำเป็นจะต้องให้ออกซิเจนนะฮะ ทีนี้การให้ออกซิเจนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเราจะมุ่งหวังจะให้ออกซิเจนกลับมาเป็น 100% เต็มนะครับเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเราพบว่าเจอปัญหามากขึ้นนะครับก็คือมีการทำลายของหลอดลมเซลล์เยื่อบุปอดต่างๆก็จะโดนทำลายไปมากขึ้นนะครับดังนั้นเป้าหมายของคนที่มีเหตุจำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนก็คือเราจะเอาออกซิเจนให้ขึ้นมาได้ประมาณ 92% หรืออาจจะแถวๆนั้นนะครับบวกลบนิดหน่อยนะฮะถ้าสูงขึ้นมาจนถึง 100% ก็มีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นจะมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วในคนปกติเราอยากใช้ออกซิเจนเนี่ยจะดีไหมคำตอบง่ายๆเลยคือไม่ดีนะครับมีแต่ผลเสียเท่านั้นที่จะทำให้มีปัญหามากขึ้นอีกด้วยซ้ำไปนะครับบางคนใช้ออกซิเจนแล้วมีการแน่นอกเจ็บคออะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมาอีกต่างหากแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่อย่างใดนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ออกซิเจนในคนทั่วๆไปผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับในคนที่มีโรคปอดหรือว่าโรคอะไรที่เหนื่อยง่ายต่างๆพวกนี้สมควรจะไปตรวจกับแพทย์นะครับ ด้วยการตรวจปลายนิ้วหรือบางครั้งอาจจะต้องจำเป็นจะต้องตรวจเส้นเลือดแดงเพื่อวัดปริมาณออกซิเจนในนั้นนะครับถ้าหากว่า บริเวณนิ้วนี้ต่ำกว่า 88 หรือว่า ในเส้นเลือดแดงต่ำกว่า 55 จำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนนะครับ ต่อไปคือคนที่มีเรื่องโรคหัวใจวายด้านขวาโดยการตรวจร่างกายนะครับอาจจะเจอตรวจร่างกายบางอย่างเช่นเจอขาบวมเจอเหนื่อยง่ายต่างๆนะครับร่วมกับว่ามีเม็ดเลือดแดงที่เพิ่มมากขึ้นกว่าปกติจากการตรวจเลือดหรือว่าบางครั้งการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจบ่งชี้ว่ามีภาวะนี้พวกนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนแม้ว่าออกซิเจนจะยังไม่ตกถึงขั้น 88% อย่างที่ผมบอกจากปลายนิ้วหรือว่า 55 จากการเจาะเส้นเลือดแดงใหญ่นะครับดังนั้นตรงนี้หวังว่าจะคงจะให้ความกระจ่างกับหลายๆคนซึ่งอยากจะดูเรื่องออกซิเจนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือไม่แนะนำให้ใช้ในกรณีที่เอามาวางไว้ที่ซื้อมาไว้ที่บ้านเผื่อว่าเราป่วยแล้วเราจะได้ใช้พวกนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วถ้าเราป่วยจนถึงขั้นจะต้องใช้ออกซิเจนที่บ้านเนี่ยจริงๆควรจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อได้รับการตรวจรักษาจะดีกว่าไม่ฉะนั้นเราอาจจะพลาดการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆไปนะครับก็หวังว่าตรงนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับขอบคุณมากครับ